นะครับ อยู่กับค่ายปีกนกนะครับ ตอนนี้เป็น Honda Cela นะครับ ก็เป็นเหมือนตระกูลคล้ายๆ กับ Nova เนาะ แต่ตัวเนี้ยครับก็คือ จะมี ไฟเลี้ยวนะครับในกรอบแต่ Nova เขาจะมีแยกออกมานะครับ Cela หายากมากนะครับ ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมเนาะเมื่อก่อนนะ ตอนนี้มันมันทำให้รถเนี่ย เป็นรถที่หายากไปเลย นะครับ จะมีสองรุ่นก็คือสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้า เจ้าตัว Cela ที่แปลกก็คือตรงนี้เขาจะมีชิลนะครับ เป็นบังลมเล็กๆ แพงมากนะครับ มือหนึ่งก็ไม่มีขายนะครับ หายากมาก นะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ สีก็มี ซีดบ้างตามอายุการใช้งานเนาะคราบแลกเกอร์นะครับ ผมว่าสวยนะคือ จริงๆอยากเก็บไว้แต่ก็เสียดาย <laughs> ถ้ามีเงินอยากเอาไว้ปั้น เดิมๆสวยนะครับ มีแตกตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เล่มโอนนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ เหมือน มาจากโลกอนาคตเลย สีสวยมาก นี่แล้ว คอนโซลกลางเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นสีพลาสติกนะครับ สีขาว ไม่ได้พ่นสีนะ เดิมๆนะครับ เนี่ยเดิมโรงงานเลย เดิมโรงงานเป็นไงครับ นี่เห็นไหม ไม่ตัวนี้เป็นเอาง่ายๆว่าเครื่องกับ ทุกอย่างเหมือนกับโนวาสี่เกียร์นะครับ เหมือนโนวาเอสตัวแรก เหมือนกันเลยตัวบล็อกเครื่องเหมือนกันนะครับ ไปเจาะใส่สตาร์ทมือได้ อยู่ด้านล่างนะครับ ลอง ต้องถ้าให้ดีต้องอ่าไปฟิตเครื่องหน่อยนะครับ ก็รถอายุน่าจะสักยี่สิบกว่าปียี่สิบห้ายี่สิบหกปี แต่สตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้นะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้ ตัวหลังเป็นดัมนะครับ เขาจะนิยมใส่อ่าแม็กสามก้านนะครับ สามก้านของ Honda ที่เขาเล่นกัน ราคาสูงมากนะครับ เป็นของเอ็นไกนั่นแหละ ครับ สายที่เล่นรถเก่าเขาจะรู้ หรือว่าสายที่เล่นคุรุสภาหรือว่านันทิดานะครับ เขาจะนิยมไปไปใส่กัน แต่หายากนะครับ ก็สภาพโดยรวม นะครับ ตามสภาพเนาะคันนี้ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งให้กับลูกค้าที่ท่าสองยางนะครับ ถ้าเอาไปทำเครื่องหน่อยแล้วก็เก็บสภาพ จริงๆสภาพเนี้ยผมว่าสวยหรือหายากมาก นะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งครับที่หายากนะครับเซล่า ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ